ตาหนูโตแล้วก็ตายที่เกาหลีแล้ว
จากตาโตจากเกาหลีหรือว่ามาโตที่นี่
ตาหนูโตแล้วก็ตายที่เกาหลีแล้ว
ไอ้นั่นเป็นคุณตา
ได้ครับมาครับ
ไป3 4
ดูครับ
เดี๋ยวอาจารย์เป็นไรครับ
ปกติหิมะตกจากบนลงล่างอันนี้จากล่างขึ้นบน
รังแคเต็มเลย
รังแม่มานี่ ครูครับ ผมขอเปลี่ยนคู่เต้นครับมันรู้มากครับ
คู่ต่อไป
สองคนมาเนี่ย
เต้น
เต้น เต้นเต้นเริ่มหมอมี
ไม่ชอบอะไรหมอมีนั่นน่ะ
อันนี้จังหวะอะไรครับ
อันนี้เป็นจังหวะสามชา
สามชาต้องเต้นให้มันนะสามชานะ
สามชานี่คือ แล้วแต่เธอสองคนเลยอันนี้เพราะจังหวะเป็นจังหวะเดียวที่ฟรีสไตล์ได้
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์โอเคนะ โอเค
ฟรีสไตล์ พี่พงพี่พา พี่เปอร์เอ๊ะ